สวัสดีครับผม นี่บ้านนา Channel มาเผาถ่านครับ เอาถ่านลงเตา เตาอบ ลงไปหลายแล้วครับ มันบ่ทันเตรียม ใหญ่หลายครับ พุ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเผา ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ บ่ได้เผาโดน พวกมีแต่หญ้าครับ ทางข้าง นี่ก็เตรียมนะครับผม ใจเตรียมแล้วเราก็สิมาปิดปากครับ ปิดเบิดเด้อครับ อันทางจูดอยู่ทางพุ้นครับ หญ้าเตรียม เผาปีละเทื่อครับ เผาปีละเทื่อพอได้ใช้ครับผม หญ้าเด้อหลายนี่ เราก็สิมาทำการปิดประตูเนาะครับ ปิดปากมันไว้ คันจูดไฟก่อนมันสิฮ้อน ควันออกมาปิดบ่ได้ครับ ต้องปิดก่อนครับ เอาหญ้ามาปิดไว้ก่อนครับ จั่งเอาดินใส่ คันเอาดินใส่โลดมันสิเข้าไปในไม้ครับ ของประตูมันนี้มันอ่อน เอาไว้ซะก่อนครับ จูดให้มันกามจังขึ้นอีกครับ ทั้งขางมันนี่ฝนพาใส่ หลอกออกเบิดครับ แล้วนี่ เอาปูขึ้นอีก เฮ็ดเตาอบนี่เฮ็ดหนาๆเท่าไรแฮงดีเลยครับ เวลาจูดแล้วยามเฮาสิรับมันก็รับไวครับ คันมันบางมันบ่รับจักเทื่อ ปิดหูซื่อๆก็รับแล้วครับ คันมันหนาครับ ปิดไว้ 3-4 มื้อ ก็เปิดเก็บได้ ให้มันเตาน้อยก็ปิดมื้อสองมื้อครับ อันนี้มันเตาใหญ่ ได้ 30 กว่าสอบครับ ไฟมันหลายก็เลยบ่เย็นง่ายครับ เพราะว่าเผาปีละเทื่อครับ เผาปีละเทื่อพอได้ใช้ บ่ได้เผาขายเผาหยังคือเขาครับ พอได้ใช้นำบ้านนำครัว อยู่ทุ่งนา ทุ่งนา Channel บ่มีเงินซื้อแก๊สครับ ใช้ชีวิตบ้านๆครับ เผาถ่าน โอบขึ้นมาครับ โอบเพื่อให้มันหนาจักหน่อยครับ คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ บ้านนา Channel ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำให้แน่ครับ วันนี้ก็พอก่อนครับ วันนี้เราจะพาไปจูดครับ พี่น้องไปจูด นี่ครับ ข้างทางนี้ ข้างทางจูดครับ เอาใส่ไว้โดนหลาย จักงาใหม่จักหยัง เครือหกคักครับ นั่นเปียวครับ เปียวมีอยู่สี่ทางครับผม ทางหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะมาจูดเนาะครับเนาะ ครับ จูดเด้อครับ จูดแบบป่าโฮกๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวมันฮ้อนมันสิเซาโฮกเองดอกครับ จูดเลย ทางข้าง เดี๋ยวเที่ยวมาใส่ครับ ประตูมันครับ ประตูมัน หม่องนี้ที่มันโยดโยดมือ เที่ยวใส่ที่แรกว่าปล่อยมันมังครับ ที่มันมังแล้วครับ ไอ้เจาะฮูไว้นี่ เพื่อให้มันติดไฟง่ายครับ นี่ครับ เจาะไว้ คันบ่เจาะมันก็นานติดครับ ที่จริงเจาะฮูใหญ่ๆ เจาะฮูใหญ่ๆ ส่ำลงมาปั่นนี่ครับ จูดอยู่ฝั่งทางนั้น จูดอยู่ฝั่งทางนี้ครับ ทางนี้เป็นประตู เดี๋ยวความร้อนมันมาทางไหนมันก็ออกมานี่ครับ อากาศ พอติดแล้วเฮาจั่งปิดครับ ฮูนี่ครับ มันเป็นประตูมัน ยามนั้นก็แคะออกคือเก่าครับ นี่ทางแปวทางหนึ่งครับ ใกล้ๆ ประตู ทางหนึ่ง สี่มุมเลยครับ ครับ นี่ก็จูด คาดว่าติดนะ แต่คาดว่าติดแล้วก็ปิดครับ เอาอิฐมาใส่ เอาอิฐมาใส่นี่ก็เอาอันดินใส่ครับ นี่ครับ ควันก็ออกฮูน้อยนะ ประตูนี่เนาะครับ หม่องเจาะไว้ ออกแปวครับ ไฟเห็นบ่แฮงครับ ควันเลยค่อยๆ อยู่ครับ จักหน่อยมันติดแฮงนี่ ออกแฮงแบบฮูน้อยนี่ครับ มันสิออกวืบวืบวืบออกเลย ออกแฮง อันนี้หม่องแปวนี่ไฟยังบ่แฮงทันดวงครับ ยังออกค่อยๆ อยู่ครับ พอมันติดแฮงแล้วจั่งปิด แถวประตูนี่ครับ ฮอยแตก ฮอยฮูน้อยนี่ปิดให้สนิทเด้อครับ คันบ่ปิด ทางลุ่มมันบ่ไหม้เด้อครับ ต้องให้มันผ่านแปวออกมา เพราะว่าขุดไปฮอดทางลุ่มแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยครับเด้อ บ้านนา Channel สวัสดีครับ